ปัจจุบันคนไทยให้ความใส่ใจในการเลือกซื้อเนื้อสัตว์ที่สด สะอาดปลอดภัยมากขึ้น หลายคนได้ยินว่าเนื้อหมู เนื้อโค มีการใส่สารเร่งเนื้อแดง จึงเกิดข้อกังวลว่าจะเลือกซื้อเนื้อสัตว์อย่างไร ให้ปลอดภัยจากสารเร่งเนื้อแดง วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะ สารเร่งเนื้อแดงคือสารเคมีที่อยู่ในกลุ่มเบต้าอะโกนิสต์ เช่น ซานบูทามอล หรือเคลนบูเทอรอล และเรกโตพามีน ที่เกษตรกรนำไปผสมในอาหารสัตว์ เพื่อลดไขมัน เพิ่มปริมาณเนื้อแดง ทำให้สัตว์เจริญเติบโตเร็วขึ้น แต่เป็นสารอันตรายที่ห้ามผสมในอาหารสัตว์ในประเทศไทย และห้ามตกค้างในเนื้อสัตว์ เพราะเป็นอันตรายต่อสุขภาพผู้บริโภค เมื่อผู้บริโภครับประทานเนื้อสัตว์ที่ปนเปื้อนสารเร่งเนื้อแดงเข้าไปในปริมาณมาก อาจก่อให้เกิดอาการ ปวดศีรษะ มือสั่น กล้ามเนื้อกระตุก หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ คลื่นไส้ อาเจียน น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น อาจมีอาการทางจิตประสาท กลุ่มเสี่ยงที่อันตรายเป็นพิเศษได้แก่ หญิงมีครรภ์ ผู้ที่เป็นโรคหัวใจ ผู้ที่มีความดันโลหิตสูง ผู้ป่วยโรคเบาหวาน ผู้ป่วยโรคไทรอยด์เป็นพิษ หรือไฮเปอร์ไทรอยด์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์ได้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและคำนึงถึงสุขภาพของประชาชน โดยได้ดำเนินการมาตรการเชิงรุก เฝ้าระวังการลักลอบ ใช้สารเร่งเนื้อแดงตลอดห่วงโซ่การผลิต ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ทั้งในโรงงานผลิตอาหารสัตว์ ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ตลอดจนโรงฆ่าสัตว์ทั่วประเทศ โดยตั้งเป้าให้ประเทศไทย เป็นประเทศปลอดสารเร่งเนื้อแดงเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคในประเทศ และสร้างความมั่นใจแก่ประเทศคู่ค้ากว่า 160 ประเทศ ที่ไม่ยอมรับเนื้อสัตว์ปนเปื้อนสารอันตรายนี้ เนื้อสัตว์ที่มีสารเร่งเนื้อแดง จะมีลักษณะสีแดงเข้ม และมีไขมันน้อยกว่าปกติ เมื่อหั่นทิ้งไว้ เนื้อจะมีลักษณะค่อนข้างแห้ง สำหรับผู้บริโภคที่ยังไม่มั่นใจว่าควรเลือกซื้อเนื้อสัตว์อย่างไร ให้ปลอดภัยจากสารเร่งเนื้อแดง เรามีวิธีง่ายๆ ให้เลือกซื้อเนื้อสัตว์ที่มีสัญลักษณ์ปศุสัตว์OKค่ะ เพราะปศุสัตว์OK เป็นโครงการที่กรมปศุสัตว์จัดทำขึ้น เพื่อรับรองสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ หรือผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ที่มาจากฟาร์มมาตรฐาน ผ่านกระบวนการชำแหละในโรงฆ่าสัตว์ที่ถูกกฎหมาย สามารถสอบย้อนกลับถึงแหล่งผลิตได้ โดยมีสินค้าปศุสัตว์ที่อยู่ในขอบข่ายการรับรองทั้งหมด 7 ชนิด ได้แก่ เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อเป็ด เนื้อโค ไข่ไก่สด ไข่เป็ดสด และไข่นกกระทาสด มีสถานที่จำหน่ายเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 8,400 แห่งทั่วประเทศ ปศุสัตว์OK นับเป็นหนึ่งทางเลือกของผู้บริโภค ในการเลือกซื้อสินค้าปศุสัตว์ที่มีคุณภาพ ปลอดภัยจากสารเร่งเนื้อแดงอย่างแท้จริง เลือกซื้อสินค้าปศุสัตว์ครั้งใด อย่าลืมมองหาสัญลักษณ์ปศุสัตว์OK นะคะ